สวัสดีครับ บูมนะครับที่ปรึกษาการขาย Toyota Summit วันนี้เราจะพามาชมนะครับ Yaris Sport ในรุ่น X Urban นะครับในรุ่นนี้แตกต่างจากรุ่นอื่นยังไง มีดีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น Yaris Sport X Urban ที่ดีไซน์ใหม่นะครับทำให้ดูเป็นทรงสปอร์ตมากขึ้น และจุดเด่นของเขานะครับจะอยู่ที่สีและหลังคานะครับจะเป็นสีแดงหลังคาดำมาพร้อมกับสเกิร์ตหน้าใหม่นะครับจะเป็น two-tone สีดำด้านและสีเงิน นี่ พร้อมกับไฟหน้าเป็น multi-reflector ครับไฟโคมนะฮะแต่หลอดข้างในเนี่ยเป็น แอล อี ดี ประหยัดสว่างและทนทานนะครับมาพร้อมกับ Daytime นะครับ นี่ ไฟก็จะดูสวยงามมากเห็นไหมครับ ต่อมานะครับครอบไฟตัดหมอกนะครับจะเป็นสีดำ เป็น no black นะครับ สวยงามมาก มาเลยครับตัวนี้นะครับจะเป็นรถ Eco Car ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี รุ่นนี้โตโยต้าเคลมไว้ประหยัดน้ำมันมากครับประหยัดน้ำมันอัตราการกินน้ำมันเนี่ยจะอยู่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรประหยัดมากเทียบเท่ากับรถไฮบริดได้เลยนะครับ มาต่อมาเรามาดูกัน ล้อ นะครับจะเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้ว นะครับล้ออัลลอยเนี่ยจะเป็น two-tone ด้วยสีดำนะครับแล้วก็ปัดเงาด้านข้าง จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจะมีในรุ่น เฉพาะรุ่น X Urban ผมว่าล้อแม็กของเขาเนี่ยสวยมากเลยครับอันนี้คือล้อเดิมจากโรงงานอันนี้คือ ชุดแต่ง เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ อันนี้คือชุดแต่งเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเข้ามาดูใกล้ๆครับสังเกตว่างานมาจากโรงงานเนี่ย แม้แต่เส้นยางหรืออขอบยางคิ้วสเกิร์ตอะไรพวกนี้ครับ เขาจะแปะสนิทเลยเห็นไหมครับงานดีมาก อ่า มาดูต่อมานะครับ ยังแถมมาสเกิร์ตด้านข้าง สเกิร์ตด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านเหมือนกัน รถสีแดงตัดกับสีดำด้านทำให้รถเนี่ยดูมีความสปอร์ตแล้วก็ดูดุดันมากยิ่งขึ้นครับ และแถมนะครับความสูงของเขาเนี่ยเพิ่มความสูงจากรุ่นปกติถึง สามสิบ มิลลิเมตร นี่ไฟท้ายของเขา ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี สเกิร์ตด้านหลังดีไซน์สวยงามมากเห็นไหมครับ สเกิร์ตรอบคันมาพร้อมกับ โลโก้ X Urban นี่แต่เรามาดูด้านหลังกัน นี่ตัวนี้ มีกล้องถอยให้ด้วยเห็นไหมครับ นี่มีไฟเบรกดวงที่สาม มาเลยตามมา นี่ท้ายรถนะครับ ค่อนข้างกว้างเก็บของสัมภาระได้เยอะทีเดียว รุ่นนี้ โตโยต้านะครับจะไม่ได้ให้ยางอะไหล่เรามา แต่จะให้เป็นชุดปะลมยางแทนนะครับ ก็ข้อดีของชุดปะลมยางก็คือ ไม่ว่าทั้งผู้หญิงถึงผู้ชายหรือว่าเด็กเนี่ยก็สามารถทำได้ นะครับก็สะดวกต่อการใช้งานมากขึ้น แล้วก็ทำให้รถเนี่ยประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วย เดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันครับ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูในรถกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง มาตามมาเลย นี่โอ้สวยงาม นี่ คอนเซปต์ของโตโยต้านะครับก็ sport cool จริงๆผมว่า มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเลยนะครับ ในรุ่น X Urban นะครับ ก็พวงมาลัยนะครับก็จะเป็นเป็นหนังนี่ two-tone ด้วยนะครับ มีสีน้ำตาล แล้วก็สีดำเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ มีสัญลักษณ์ตัว X ด้วย เบาะก็จะเป็น two-tone เหมือนกัน เบาะของเขาเนี่ยจะหุ้มสรีระเราพอดีเลยครับ เวลาเราขับรถเนี่ยก็ทำให้เราอารมณ์เหมือน สปอร์ตมากยิ่งขึ้น สวยงามครับ ตกแต่งภายใน ผมว่า สวยมากชอบครับ โดยส่วนตัวผมชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว ยิ่งมาเจอตัว Sport X Urban ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่ ตอนที่ผมออกเสียดายรุ่นนี้ยังไม่มา นี่ ตัวนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะฮะโตต้าให้มานะครับ ก็จะเป็นหน้าจอขนาด หกจุดสอง นิ้วนะครับ มาพร้อมกับ Apple CarPlay Android Auto ใช้ง่ายครับ มีสาย ยู เอส บี สายเดียวเราเสียบดูแบบดูแผนที่ได้ง่ายเลย ไม่ต้องมาเปิดที่โทรศัพท์แล้วครับ ภาพขึ้นที่หน้าจอรถได้เลย ชอบครับชอบ นี่ แนะนำเลยครับ ใครที่กำลังดูอยู่หรือว่าตัดสินใจ ด้านหลัง ด้านหลังตัวรถ กว้างนะครับ นั่งสบาย ไม่อึดอัด ผมว่า สี่ท่านนะครับสำหรับรถ อีโคคาร์กำลังดีเลยครับ นั่งสบายสบายไม่เบียด แต่ถ้าเกิด ห้า ท่านคน คนกลางตรงนี้ก็จะรู้สึกอึดอัดนิดนึง เพราะว่า เขาก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้ครับ มันก็จะดันหลัง มันก็จะนั่งไม่ค่อยสบาย แต่ถ้าคนนั่งข้างด้านข้างเนี่ยสบาย อารมณ์เหมือนเหมือนคนขับเลย เบาะเขาก็จะมี มีความที่โอบโอบตัวผู้โดยสารนิดนึงเหมือนกันครับ ไม่อึดอัด สบาย ไม่ชนฮะ ก็ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ได้เลยสบายสบายเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับเจ้า Yaris Sport X Urban ตัวนี้เนี่ยราคานะครับก็จะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท อันนี้คือรวมชุดแต่งแล้วนะครับ สวยงามมาก ถ้าท่านใดอยากเป็นเจ้าของนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้ที่ เบอร์ข้างบนนี้ได้เลยครับ